ครับ วันนี้ก็อัปเดตโปรแกรมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อัปเดตเรื่องการบันทึกนะครับ ผมได้เพิ่มปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มรับจ่ายอื่นทั้งหมดนะก็คือเวลากดปุ่มรับอย่างนี้นะครับ เนี่ย รายการที่ให้เลือกก็จะเป็น รายรับ ที่ต้องคีย์ เมื่อก่อนนะครับมันจะเป็นเนี่ยมันจะลายตา วันนี้ผมก็เลยมาทำเป็นหมวดหมู่นะครับเป็นรับ เป็นจ่ายอื่นๆเนี่ย ทั้งหมดอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการบันทึก แล้วก็ตัวอัปเดตอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องการจ่าย ประกันสังคมสมทบนะครับเงินสมทบ มันจะอยู่ในหมวดค่าใช้สอยนะครับ ก็ สมทบประกันสังคม โอเคก็ส่วนของนายจ้าง cancel ส่วนของลูกจ้างโอเคก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับในรายละเอียด ตรงนี้ต้องมีคำว่าสมทบ แล้วก็ นายจ้างหรือลูกจ้างนะครับ ตามด้วยเดือน ถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่าสมทบไม่มีคำว่านายจ้างโปรแกรมจะไม่ให้บันทึกนะครับอย่างเช่นผม พิมพ์ก็ว่าสมทบผิดนะนี่นะครับ ไม่สาธิตละเอาเลยนะครับ ใส่จำนวนเงินก็อย่าลืมนะครับเป็นเงินสดหรือ ePay หรือจ่ายเช็คนะในนี้ก็ ePay นะครับ บันทึก ในส่วนของลูกจ้างเหมือนเดิมครับใช้สอย cancel นะครับ ก็ ePay ใส่เดือนนะครับเดือนไหนก็ว่าไปนะครับ บันทึก ในส่วนนี้นะครับมันจะมีผลในการออกรายงานเกณฑ์คงค้างนะครับ กดรายงานไปนะครับไปดูรายงานเกณฑ์คงค้างนะครับ ซึ่งตัวเดิมเนี่ยมันไม่ได้แยกว่าเป็น สมทบ ลูกจ้างหรือนายจ้างมันรวมกันนะครับ มาดูรายงานเกณฑ์คงค้างนะครับ เกณฑ์คงค้าง ออกมาไหมนะครับ เปิดเกณฑ์ขึ้นก่อนนะครับ ตามด้วยเกณฑ์คงค้างนะครับ ดูหมวดรายจ่ายนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ให้นะครับ หรือจะแยก เป็น2 record นะครับ รายรับก็ไม่ได้แก้ไขอะไรครับรายรับ ทำแก้รายจ่าย ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับเวอร์ชันนี้